ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับรถยนต์สุดยอดตำนานแห่งปี Land Rover Defender 2026 รถออฟโรดระดับพรีเมียมที่ผสานความแข็งแกร่ง แบบดั้งเดิมเข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ยังคงสานต่อจิตวิญญาณของ Defender ดั้งเดิมแต่ยกระดับความหรูหรา ความเนียบ และสมรรถนะให้เหนือชั้นยิ่งขึ้นมัน ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของพลังความอเนกประสงค์ และรสนิยมระดับสูง ตั้งแต่แรกเห็น Defender 2026 ก็สะกดทุกสายตาการออกแบบยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Defender รูปทรงเหลี่ยมแข็งแรงดุดัน แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว และลู่ลมตามสไตล์ยุคใหม่สีดำด้าน Matte Black ให้ลุคหรูเท่และทรงพลังด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์และกระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูสง่างามเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้สมดุลลงตัวกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว และความสูงใต้ท้องรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางรายละเอียดเล็กๆ อย่างมือจับประตูแบบเรียบ และฝาท้ายดีไซน์สะอาดสะท้อน ถึงความพรีเมียมที่แท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างในทันทีห้องโดยสารของ Defender 2026 ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความหรูหรา และความทนทานวัสดุที่ใช้ล้วนระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เกรดดีอลูมิเนียมขัดมัน และลายไม้ธรรมชาติ หน้าจอ Infotainment ขนาด 13.1 นิ้วโค้งมนกลางคอนโซลใช้ระบบ Pivi Pro 2 รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางในตัวแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับแต่งได้ตามใจชุดพวงมาลัย ให้สัมผัสที่มั่นคงหรูหราการมองเห็นรอบคันยอดเยี่ยม เบาะนั่งสบายและรองรับสรีระอย่างดีทำให้การเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ด้านขุมพลัง Defender 2026 ก็ยังคงความแข็งแกร่งในแบบที่ไม่มีใครเทียบได้รุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V8 Supercharged ขนาด 5.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 518 แรงม้า และแรงบิด 461 ปอนด์ฟุตสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 4.9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ให้ทั้งความแรง และความประหยัดเชื้อเพลิงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อัจฉริยะ ระบบช่วงล่างแบบถุงลม และเทคโนโลยี Terrain Response รุ่นล่าสุดทำให้ Defender พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิน หรือทางลาดชัน ความเร็วสูงสุดขึ้นอยู่กับรุ่นแต่เครื่อง V8 สามารถทำได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างราบรื่นการขับขี่นิ่ง และนุ่มนวลแม้บนถนนครุขระ Defender ถูกออกแบบ ให้เป็นทั้งรถประจำวันสุดสบาย และรถลุยที่พร้อมเผชิญทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ ราคาของ Land Rover Defender 2026 เริ่มต้นประมาณ 2.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึงกว่า 4 ล้านบาทสำหรับรุ่น V8 หรือรุ่นหรูสุด โดยเมื่อเทียบกับสมรรถนะการออกแบบ และเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งในตลาดรถ SUV ระดับหรู สรุปได้ว่า Land Rover Defender 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความทรงพลังความภูมิฐาน และความหรูหราที่ไม่มีใครเทียบได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมือง หรือออกผจญภัยในถิ่นทุรกันดาร Defender คันนี้ พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นในทุกมิติ ขอบคุณที่รับชมครับ